กับที่ว่า Community at Heart ก้าวไปด้วยกันทางยั่งยืน ด้วยเหตุนี้ศูนย์การค้าของเรา
ของทะเล จังหวัดระยอง ประกอบด้วยการจัดแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจากสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำระยอง ของศูนย์วิจัยและพัฒนาการประมงทะเลระยอง ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำชายฝั่งระยอง
ในวันนี้นะครับเราจะเห็นว่าสัตว์น้ำทะเลเนี่ยเป็นทรัพยากรธรรมชาติที่สำคัญ ที่กรมประมงได้มีนโยบายในการอนุรักษ์และฟื้นฟู คืนธรรมชาติ ทั้งในเขตทะเลและชายฝั่ง ให้เป็นแหล่งประกอบอาชีพของพี่น้องชาวประมงทั้งพื้นบ้าน ในโลกใต้ทะเลไทย ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่สวยงาม ทั้งปะการัง สัตว์น้ำสวยงามหลากหลายชนิด
ได้เพาะพันธุ์นะคะแล้วก็เพาะเลี้ยงได้นั่นเองค่ะ
ครับหนึ่งสอง
สื่อมวลชนสามารถเก็บ และคุณศักดิ์สิทธิ์ทองประสานค่ะจะปล่อยพันธุ์ปลา ปลาฉลามกบค่ะลงในตู้โชว์ของเรานะคะขอเสียงปรบมือค่ะ ค่ะ รวมถึงค่ะคุณศักดิ์สิทธิ์ทองประสานและคุณภัคมลศรีมโนค่ะเรียนเชิญขึ้นด้านบนเวทีค่ะเพื่อรับมอบ อยากจะถ่ายรูปอยากจะมาเดินเยี่ยมชมงานของเราค่ะเรียนเชิญได้เลยค่ะงานของเรานะคะจัดอยู่บริเวณจุดพักผ่อนหน้าร้านลิงชั้นหนึ่งศูนย์การค้าเซ็นทรัลระยองค่ะ สำหรับช่วงนี้นะคะก็สามารถเข้ามาแวะถ่ายรูปนะคะอุดหนุนสินค้า
ดรเฉลิมชัยศรีอ่อน ผมขอขอบคุณศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าระยอง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยและหน่วยงานกรมประมงจังหวัดระยองที่ร่วม
ในสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำจังหวัดระยอง และมีการเพิ่มช่องทางการจำหน่ายสินค้าประมงพื้นบ้าน โดยการจัดตั้ง Fishery Shop at ระยอง
เดี๋ยวขอทุกท่าน
ค่ะไฮไลท์คือตัวนี้ค่ะหอยค่ะ
เอาไง
มาจอด้านนี้ค่ะ
สุดยอดเลย